สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เหมือนจะไกลตัวแต่เอาจริง ๆ ใกล้มากๆเลย เพราะไม่กี่วันก่อนนี้เอง ดวงอาทิตย์เขาเพิ่งแบบว่า ปลดปล่อยพลังงานครั้งใหญ่ เป็นเปลวสุริยะที่แรงที่สุดของปี 2025 เลยทำเอาสัญญาณวิทยุไม่หลายที่ดับไปเลยนะครับ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกี่ยวกับเรายังไงบ้างโดยเฉพาะในยุคที่เราใช้เทคโนโลยีกันเยอะขนาดนี้ มาหาคำตอบกันครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วมันคือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า สภาพอวกาศ หรือ space weather ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อโลกเราได้โดยตรงเลยนะคะ ยิ่งในยุคที่เราพึ่งพาเทคโนโลยีกันมาก ๆ แบบนี้เหตุการณ์ล่าสุดนี่ถือเป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่ดีเลยค่ะ
ครับอย่างล่าสุดนี่คือเปลวสุริยะระดับ X Class ใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่ามาจากกลุ่มจุดดับ AR407 นะครับ ผลกระทบทันทีเลยก็คือสัญญาณวิทยุความถี่สูงหรือ HF มันดับไปเลย ในฝั่งโลกที่หันหน้าหาดวงอาทิตย์ตอนนั้น
ใช่ค่ะ เป็น X2.7 ก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรเลยนะคะ คือต้องทำความเข้าใจนิดนึงค่ะว่าเปลวสุริยะหรือ Solar Flare เนี่ย มันคือการระเบิดของพลังงานสูง พวกรังสีเอ็กซเรย์รังสี UV ที่พุ่งออกมาด้วยความเร็วแสงเลยนะคะ แป๊บเดียว 8 นาทีถึงโลกแล้ว พอพลังงานพวกนี้มาถึง มันก็ปะทะกับบรรยากาศชั้นบนของเราที่เรียกว่าไอโอโนสเฟียร์แล้วมันไปเพิ่มประจุไฟฟ้าทำให้ชั้นบรรยากาศตรงนั้นมันดูดกลืนคลื่นวิทยุ HF ไปหมด ผลก็คือวิทยุดับอย่างที่เราเห็นกันค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ แล้วที่ได้ยินบ่อยๆ อีกอันคือ การปลดปล่อยมวลโคโรนาหรือ CMEs อันนี้มันต่างกันยังไงครับ
อ๋อ อันนี้ต่างกันเยอะเลยค่ะ CMEs นี่ไม่ใช่แค่พลังงานนะคะ แต่มันเป็นเหมือนก้อนมวลสารขนาดใหญ่เลย เป็นพลาสมากับสนามแม่เหล็กที่ถูกแบบว่าเหวี่ยงออกมาจากดวงอาทิตย์ อันนี้จะเคลื่อนที่ช้ากว่าเปลวสุริยะค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1-4 วันกว่าจะมาถึงโลก แต่ว่า CME เนี่ยแหละค่ะคือตัวการหลักที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า พายุแม่เหล็กโลกหรือ geomagnetic storms ที่มันไปก่อกวนสนามแม่เหล็กโลกของเราทำให้เราเห็นแสงเหนือแสงใต้สวยๆ นั่นแหละค่ะ แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคือ มันสามารถสร้างความเสียหายกับพวกโครงข่ายไฟฟ้า ดาวเทียมหรือระบบสื่อสารได้รุนแรงกว่าเปลวสุริยะเยอะเลยค่ะ
อืม ซึ่งเหมือนช่วงนี้เราจะได้ยินข่าวพวกนี้บ่อยขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้ช่วงที่ดวงอาทิตย์มีกิจกรรมสูงสุดในรอบ 11 ปี เขาเรียกว่า Solar Maximum ซึ่งคาดว่าจะพีคสุดๆ ก็ราวๆ ปี 2025 นี่แหละค่ะ มันก็เลยมีแนวโน้มที่จะเกิดเปลวสุริยะรุนแรง หรือ CMEs บ่อยขึ้น แล้วก็แรงขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วถ้าเธอมี CME ลูกใหญ่ๆ แบบแรงๆ พุ่งตรงมาที่โลกพอดี ผลกระทบคงไม่ใช่แค่ เรื่องวิทยุดับ หรือแค่แสงเหนือแสงใต้สวยๆ แล้วล่ะสิครับ
แน่นอนเลยค่ะ ถ้าเป็นพายุแม่เหล็กโลกระดับที่รุนแรงมากๆ เนี่ย ผลกระทบมันจะมหาศาลมาก ลองนึกภาพย้อนไปเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ อย่างเหตุการณ์คาริงตันปี 1859 ตอนนั้นเทคโนโลยียังมีแค่โทรเลขนะคะ แต่พายุสุริยะครั้งนั้นเนี่ยรุนแรงขนาดทำให้สายโทรเลขมันช็อต เกิดไฟลุกได้เลย
โห ไฟลุกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือที่ใกล้เข้ามาหน่อยก็ปี 1989 ที่ควีเบกแคนาดา พายุแม่เหล็กโลกทำให้ไฟฟ้าดับทั้งเมืองนานตั้ง 9 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ
โห ขนาดนั้นเลย แล้วถ้าเหตุการณ์ระดับคาริงตันมันเกิดขึ้นในยุคนี้ล่ะครับ ยุคที่เราพึ่งพาทุกอย่างกับไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตแบบนี้
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่น่ากังวลที่สุดเลย เพราะผลกระทบมันจะซับซ้อนแล้วก็เป็นวงกว้างกว่าเดิมมากๆ อย่างแรกเลยคือโครงข่ายไฟฟ้าค่ะ อาจจะเจอสิ่งที่เรียกว่ากระแสเหนี่ยวนำแม่เหล็กโลก หรือ GICs ไหลเข้ามาในระบบ มันทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดหรือเสียหายหนักได้เลยนะคะ อาจจะเกิดไฟดับเป็นบริเวณกว้างมากๆ อาจกระทบคนเป็น 10 ล้าน นานเป็นวัน เป็นสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นเดือนๆเลยก็ได้ค่ะ เพราะการซ่อมหม้อแปลงใหญ่ๆ เนี่ยมันใช้เวลานานมาก
เป็นเดือนเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องดาวเทียมอีก พวก GPS ดาวเทียมสื่อสารสังเกตการณ์ต่างๆ เนี่ยอาจจะเสียหายหรือทำงานผิดพลาดไปเลย เพราะอนุภาคพลังงานสูงจากพายุสุริยะ กระทบตั้งแต่เรื่องการเดินทาง การนำทางระบบธนาคาร การพยากรณ์อากาศ อย่างปี 2022 ก็มีข่าวดาวเทียม Starlink เสียหายไปตั้ง 40 ดวง ก็เพราะพายุแม่เหล็กโลกเนี่ยแหละค่ะ
อือหือกระทบเยอะจริง
ยังไม่หมดนะคะ ระบบสื่อสาร ทั้งมือถืออินเทอร์เน็ตอาจจะล่มได้ โดยเฉพาะพวกเคเบิลใต้น้ำที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ส่งข้อมูล 99%ของโลกเนี่ย ก็มีความเสี่ยงจาก GICs เหมือนกัน แล้วก็การขนส่งค่ะ การบินอาจจะต้องหยุดเลย ปิดน่านฟ้าไปเลย การเดินเรือก็ไม่มี GPS สัญญาณไฟจราจรอาจจะดับ ระบบรางก็อาจจะมีปัญหา
ฟังดูเหมือนทุกอย่างจะหยุดชะงักไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันจะมีผลกระทบต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ ที่เขาเรียกว่า cascading effects นะคะ พอไฟดับนานๆ ระบบสื่อสารล่ม นานๆเข้า ระบบการเงิน การจ่ายเงิน ซื้อของอาจจะมีปัญหา ห่วงโซ่อุปทาน พวกอาหาร ยา อาจจะขาดตอน ระบบสาธารณสุข ประปา ก็กระทบตามมาอีก คือความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะสูงถึงระดับหลายพันล้านหรือเป็นหมื่นล้านดอลลาร์ต่อวันได้เลยนะคะ
โห น่ากลัวกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยครับ แล้วทีนี้ความพร้อมของเราล่ะครับ ในการรับมือกับภัยระดับนี้ ตอนนี้เราพร้อมแค่ไหนครับ
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยค่ะ คือการพยากรณ์ CMEs เนี่ยว่ามันจะมาถึงโลกเมื่อไหร่ จะแรงแค่ไหน และจะกระทบตรงไหนของโลกพอดี มันยังมีความท้าทายสูงมากค่ะ บางทีเราอาจจะรู้ตัวล่วงหน้าแค่ไม่ถึงชั่วโมง หรือแค่ 10-20 นาทีก่อนที่มันจะมาถึงโลก ถึงแม้ตอนนี้จะเริ่มมีการใช้ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ 100%ในขณะที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญของเราทั้งระบบไฟฟ้า ดาวเทียม การสื่อสาร มันก็ยังมีความเปราะบางอยู่ การลงทุนเพื่อป้องกันหรือเสริมความแข็งแกร่งในหลาย ๆ ประเทศ ก็อาจจะยังไม่เพียงพอ หรือระบบสำรองก็อาจจะยังไม่ครอบคลุมพอค่ะ
อืม แล้วเราควรจะมุ่งเน้นไปที่อะไรเป็นพิเศษครับ ในการเตรียมตัวรับมือเรื่องนี้
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการประเมินความเสี่ยงอย่างจริงจังค่ะ ต้องรู้ให้ได้ว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหน แล้วก็ต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มันทนทานมากขึ้น เช่น การออกแบบหม้อแปลงรุ่นใหม่ที่ทน GICs ได้ดีขึ้น การสำรองอะไหล่ที่สำคัญสำคัญไว้ล่วงหน้า อันนี้ก็จำเป็นมาก รวมถึงต้องมีแผนรับมือเหตุฉุกเฉินที่ชัดเจน แล้วก็ต้องซักซ้อมได้จริงด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ เพราะนี่มันเป็นภัยระดับโลก ไม่มีใครรอดคนเดียวได้แน่นอน
เข้าใจเลยครับ สรุปก็คือ พายุสุริยะนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเรื่องในหนังไซไฟเลย แต่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติจริง ๆ ที่มีพลังทำลายล้างสูงมาก แล้วก็ส่งผลโดยตรงกับชีวิตเราที่พึ่งพาเทคโนโลยีกันอย่างทุกวันนี้ การที่เราตระหนักรู้แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องนี้ไว้ ก็เลยสำคัญมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า ในโลกที่เทคโนโลยีมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของแทบทุกอย่างในชีวิตเราไปแล้วแบบนี้เนี่ย เราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างความสะดวกสบายที่เราพึ่งพิง กับพลังธรรมชาติอันยิ่งใหญ่แล้วก็คาดเดาได้ยากของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ที่เราก็อาศัยอยู่ใต้ร่มเงาของมันนี่แหละค่ะ บางทีการเฝ้าระวัง การเตรียมพร้อมและความร่วมมือ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่เราต้องช่วยกันสร้างขึ้น เพื่อรับมือกับความท้าทายจากอวกาศในอนาคตค่ะ